สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า สวัสดี
เดินทางอีกแล้วครับวันนี้
เดินทางอีกแล้ว เดินทางไปไหนคะตอนนี้
อ๋อคราวนี้เหรอครับ ไปไกลกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานเมื่อคืนไป โอ้รถอะไรเนี่ยเทสลาไปสกลนครเนาะไปตัวเมืองเมื่อคืน แต่วันนี้จะข้ามจังหวัดนะฮะ ไปนครพนม
อ่ะ ไปนครพนม
ครับผม
อ่า
เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลนะเราก็เลยต้องไปนะทีมงานก็ล่วงหน้าไปแล้วบางคนนะ
ไปนครพนมไปในงานอะไรจ๊ะ
งานอะไรเหรอ
ฮะ
หลายท่านน่าจะรู้แหละเพราะว่างานใหญ่ระดับประเทศเลยนะเราอยู่ใกล้ขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้นะ
ฮะ อ่า ก็เผื่อท่านที่บางคนท่านยังไม่รู้ว่าเอามีงานอะไรที่นู่นอะไรเงี้ย
อ๋อ เหรอ ไปงานไหลเรือไฟ
อ่า
อ่านั่นแหละฮะ ดูดิว่ามีใครมาด้วยอ่ะ
ดูนะ
ให้ให้ให้ดูนะ
โอเค
พร้อมเปิดหน้ายังทุกคนโอ้โห
เสีย เต็มรถ ไม่ได้มากันสองคนนะคะ
เห็นเงียบเงียบเห็นเงียบเงียบ ปลากระป๋องสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้นะ
อ่า
โอ้มี
เออ
เมื่อคืน
เอ๊ข้างหลังสาม
มี
ตรงกลางสี่ ข้างหน้าอีกสองนะคะ
รถขนแรงงาน นะก็
อ่าเด็ก
อันนี้เดอะแก๊งของลูกสาวคนโตนะฮะทุกคน
ๆค่ะ
แต่ว่าลูกสาวคนโตปีนี้ไม่ได้อยู่ด้วยเนาะไปเรียนนะแล้วก็แต่เพื่อนๆเขาก็ยังไปมาหาสู่นะแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันนะ
ใช่
มีงานเทศกาลก็ไปเที่ยวด้วยกันนะ เอิร์ธก็ไม่พลาดใช่ไหมเอิร์ธ
อ่า
เอิร์ธก็มาด้วยนะฮะเพราะว่าเอิร์ธก็ไม่เคยไปเลย
น้องเอิร์ธก็มานะคะ น้องเอิร์ธแบบนี่เลย เป็นผู้หญิงอยู่ เอาเป็นผู้หญิงอยู่สามคนที่เหลือผู้ชายหมดเลย ดูดิ เออ
เต็มคันรถเลยใช่ไหม
<laughs> โดนอัด
เอิร์ธเคยไปยังนี่
น้องเอิร์ธเคยไปยัง
เอิร์ธ
เคยเคยไปหรือยัง
ยังเหรอ
ยัง น้องเอิร์ธบอกว่ายังนะคะ
อ๋อ หรือจำไม่ได้เหรอ
หรือเคยไปแล้วอาจจะไม่ได้นะคะ น้องเขาบอกมาเนาะ
โอ้ดูดิรถไปกันคือเราต้องไปแต่กลางวันเงี้ยทุกคนเพราะว่าที่จอดรถนะอาจจะหายากหน่อยนะ เพราะยิ่งยิ่งไปมืดค่ำเนี่ย เอ่อมันก็จะยิ่งหายากมากขึ้นเนาะประสบการณ์จากเมื่อคืนนะฮะ ไปงาน แห่ปราสาทผึ้งเนี่ยโอ้โห นะครับเดินจอดรถกันเนี่ยแบบ ตกใจนั่นคือเมื่อคืนเนี่ย ขากลับเนี่ยเราเดินตั้งนานหารถไม่เจอใช่ไหม
ใช่
ตกใจนึกว่ารถหายนะครับทุกคน
จอดจอดไกลกัน
จอดไกลเกินเฮ้ยเดินทำไมเดินไม่ถึงรถสักทีนะเมื่อคืนมันมีเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยตกใจมากเลยอุ้ยสภาพรถเรานี่ยังจะมีคนเอาอยู่เหรอคิดในใจนะฮะ
อ่า <laughs>
แต่ที่ไหนได้คือคือเราเราจอดไกลมากจนเราคิดว่าเรา เดินเลยรถเราไปแล้วไงเพราะมันไกลจริงๆนะฮะ วันนี้ก็เลยนะครับมีประสบการณ์ในการจอดรถหาที่จอดรถเนาะ นะเราก็ต้องมุ่งหน้าไปโอ้โห โอ้แต่ดูดิฮะตอนนี้ก็รถเยอะเลยฮะแบบมุ่งหน้าเข้าไปนะครับสู่จังหวัดนครพนมนะครับทุกคน
รถเยอะใช่ใช่ กำลังว่าจะให้
เรา
เอฟ ซีดูก้อนเมฆดู
ถาม เหรอไหนอ่ะ
ก้อนกลุ่มก้อนใหญ่มากดูดิ สวยสวยอ่า
สวยนะท้องฟ้าสวยนะ ท้องฟ้าสดใส อันนี้คือเทศกาลไหลเรือไฟผมก็ไม่ได้ไปมานานแล้วนะครับไปตั้งแต่สมัยเรียนโอ้อยู่ปวชก็ยี่สิบกว่าปีแล้วอะ ไม่เคยไปเลยนะฮะไม่นานมากแล้วนะครับ ปีนี้มีโอกาสก็เลยเออพาทุกคนไปพาปุ้ยปุ้ยก็ยังไม่เคยไปเนาะ
ยังเลย
ยังใช่ไหมน่าจะเป็นครั้งแรกของทุกๆคนเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่
ส่วนผมนี่เคยไปมาแล้วตอนเด็กๆนะครับ แต่ตอนนี้อายุเยอะแล้ว ไม่ได้ไปนานมาก รื้อฟื้นความทรงจำหน่อยนะฮะ
โอ้
งานไหลเรือไฟเนาะ
โลกโยกแล้วเหรอก้อนก้อนเมฆเลยแบบสวยจังเลย
สวยใช่ไหม
สวยมากเลยอ่ะ ไม่จะเห็นกลุ่มก้อนหนาแบบนี้ ที่นี่ทำไม
อันนี้บ้านนิรมัยนะ
นี่เหรอ
อ๋อบ้านนิรมัย
อ่าใช่ใช่
นับ ไอ
มีโบสถ์
อำเภอกุสุมานสกลนครตอนนี้ยังอยู่ในเขตสกลอยู่นะครับ ยังไม่ถึงเขตนครพนมเลยแต่ว่าอีกหน่อยนึงเนี่ยประมาณสักไม่เกินสามกิโลเนี่ยถึงนครพนมแล้วนี่ สองสามกิโลเนี่ยถึงแล้วเพราะว่า
อ่า
อำเภอกุสุมานเราเนี่ยเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดสกลนครนะฮะต่อเขตนครพนมนะครับ โอ้โหรถไปเยอะมากเลยนะฮะทุกคน
ใช่ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้ให้ดูให้ดูป้ายนครพนมก่อนไหม
ไหนอ่ะ
ว่าเราไปนครพนมกันจริงๆจังๆนี่อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
เอาป่ะ อ่ะอ่ะอ่ะได้ได้
ให้ทุกคนดูเขาก่อนว่า
โอเค
เราเดินทางไป นครพนมจริงๆเนี่ยทุกท่าน
นคร อ่า
คือเบื้องต้นที่นั่นนั่นเห็นไหมป้ายข้างหน้าเห็นไหมน่าน่าน่าซุ้มนะเห็นไหม
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
ถึงแล้วเห็นไหม จังหวัดนะนครพนมนะนะดู ก่อนหน้านี้คือโกโก้ไลท์อ่ะไปก่อนแล้วนะครับน้องปอนคุยทักกันไปแล้วว่าไปเจอกันที่หน้างานเนาะนะครับ ส่วนคุณพ่อคุณแม่เอกกี้นะทุกท่านอ่าแต่ก่อนท่านไปเที่ยวอยู่เดี๋ยวนี้ท่านไม่ค่อยแข็งแรงก็ไม่อยากไปนะครับ แบบว่าคนเยอะอึดอัดด้วยท่านก็ไม่อยากจะไปเนาะนะครับ
พอพอท่านไม่ค่อยแข็งแรง
อ่าพ่อไม่ค่อยแข็งแรงนะ นี่ไงนี่ไง จังหวัดสกลนครนี่สุดแล้วเราอ่ะ
อ่า
จะเข้านครพนมแล้วทีนี้ฟ้าบ
เรามานครพนมแล้วนะคะตอนนี้
เอาโอ้ยทำไมมันเย็นเลยอ่ะ เข้าจังหวัดนครพนมเย็นเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย มันจะดีนะ
ไปไปเดี๋ยวคอยกับ
เดี๋ยวก็ข้ามลาวเลย
พา เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวไปส่งนักเรียนเดี๋ยวคอยพาลูกขับรถไปกันเอง
อืมละ
อ่ะ อย่าไปแหงหลายจะไปไร
<laughs> พูดไป จะมาใส่ร้ายค่อยนะ อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ เอออันนู้นนู่นดูถนนอันนี้ทางทำใหม่เนี่ยสองสามปีที่แล้วเนี่ยทำดีมากเลยแต่ก่อนนี้แบบเป็นเลน เลนคู่ เดี๋ยวนี้ถนนเส้นนี้ดีมากเลยครับท่านมันเชื่อมต่อ อ่านครพนมเนาะ อีกฝั่งหนึ่งที่เราไปสะพานน่ะจะเป็นเลนสวนอยู่ บางช่วงนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะดีมากเลยนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะ
อืม
เนี่ยอ่ะโอเคนะฮะก็ เบื้องต้นก็แจ้งข่าวไว้เท่านี้ก่อนนะครับว่าพวกเรานะฮะเดินทางไปงานเทศกาลไหลเรือไฟนะทุกท่านแล้วเดี๋ยวไปถึงงานมีอะไรดีๆเด็ดๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเด็ก
บ๊ายบายโอ้กัปตันอยู่ไหนอะ
ๆ
กัปตัน เปลี่ยนเปลี่ยนราคาใหม่แล้วหล่อไหมลูกอ่าหล่อมา
รอรอรออ่า
กเอ้ยพี่เอิร์ธนี่โอ้โห สวัสดีค่ะ